สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ Mr.Jodoi หรืออาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มีมือใหม่สาย network เป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งนักศึกษาจบใหม่ หรือว่าผู้ที่ต้องการย้ายสายงานมาทำงานสาย network นะครับ แล้วพอมาทำสาย network เนี่ยเราจะหนีไม่พ้นเราเตอร์ Cisco นะครับต้องรู้จักนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรแกรมจำลองนะครับ Simulation หรือว่า Simulate โปรแกรมจำลอง CISCO Packet Tracer นะครับ ก็ไปหาดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีไปหาดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมแนะนำลิงก์ให้ อย่างผมเนี่ยจะใช้ CISCO Packet Tracer เวอร์ชัน นะครับ 8.2 นะครับ ทีนี้ ของ CISCO Packet Tracer เนี่ยเขาเปลี่ยน ใหม่ว่าต้องมีการล็อกอินนะครับ ดังนั้นก็ต้องไปสมัคร Cisco Network Academy นะครับ หรือ นะครับจะใช้ Gmail ก็ได้ แต่สำหรับคนที่ไม่อยากยุ่งยากเรื่อง User Password นะครับ ผมมีวิธีการให้ ถ้าไม่อยากให้ต้องการถาม User Password เพราะว่าบางคนสมัครไม่ถูก วิธีการง่ายสุดนะครับ ง่ายสุดก็ไปปิด Network นะครับ ไปที่ Network Connection ของเรานะครับ Network Connection ไปปิด Wi-Fi Disable ไว้นะครับ ปิด Network ไม่ให้เครื่องออกอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ อันนี้วิธีแบบง่ายสุดจะได้ไม่ต้องยุ่งกับ user password นะครับ ไม่ต้องมี user password ก็ได้ นี่เปิดวันนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ทีนี้สำหรับผู้ที่ไม่สามารถหาดาวน์โหลดได้จริง ๆ นะครับ ผมช่วยก็คือแชร์ไปให้ตรงนี้ เดี๋ยวขอเปิด network แป๊บหนึ่ง นะครับ ไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ jodoi.org นะครับ ผมช่วยหาทางช่วยเต็มที่นะครับ เดี๋ยวไปเข้า jodoi.org ครับ ถ้าหาไม่ได้จริงก็อยู่ในบทความนี้ครับ CCNA นะครับ Tutorial นะครับ NPX นะครับ ผมใส่ไว้ให้ ตรงนี้นะครับ ไปดาวน์โหลดนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือจะก๊อปลิงก์ให้ก็ได้ นะครับ ถ้าหาไม่เจอจริง ๆ นะครับ เข้าไป jodoi.org/download ก็ได้ครับ แล้วก็ packet tracer นี้นะครับจุด zip ก็เอามาแตก zip ไฟล์ก็ติดตั้ง โอเค อ่ะเรามาเริ่มกันนะครับ สำหรับผู้ที่ติดตั้งใหม่นะครับ อันดับแรกเลยแนะนำไปที่ 2 เมนู เมนู edit นะครับตัวที option ครับ เมนู option นะครับ เมนู preference ถ้าเราติดตั้งใหม่ๆ เนี่ย ตรงนี้มันจะไม่ได้ติ๊กไว้ always show port label นะครับ in vertical workspace ที่มันติดตั้งไว้ นะครับ แล้วตรงฟอนต์เนี่ย ฟอนต์มันตัวเล็กมากประมาณสัก8แต่ผมทำให้เป็นค่า default ก่อน นะครับให้เห็นปัญหาก่อนนะครับ เขาติดตั้งใหม่ๆนะครับ หน้าตาโปรแกรมน่าจะเป็นแบบนี้ข้างล่างคืออุปกรณ์ ต่างๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผมจะแนะนำเมนูบางเมนูที่น่าสนใจเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองเล่นต่อแบบ star แบบง่ายๆนะ ผมเอาสวิตช์นะครับสวิตช์มาตัวหนึ่งสวิตช์ก็มีหลายรุ่น2960เป็นรุ่นนิยมนะครับตัวหนึ่งนะครับมาต่อ นะครับผมเอาเราเตอร์2911นะครับ ผมเอา PC เดี๋ยวก่อนจะ PC เนี่ยเอาเซิร์ฟเวอร์ก่อน นะครับ เซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งนะครับ มี PC มีแล็ปท็อป มาวางนะครับทีนี้ PC พวกนี้จะเป็น PC ที่ต่อสายแลน เราสามารถต่อสายแลนแบบ automatic ก็ได้อันนี้ automatic นะครับ automatic หรือจะต่อสาย cross สายตรงนะครับนี่สายตรง นะครับถ้าต่อสายตรงเนี่ยมันจะเห็นพอร์ตต่างๆเห็นไหมครับนี่ gigabit 0/0ต่อเข้า fast 0/1นี่นะครับ สายตรงเราต้องรู้ว่า สวิตช์ต่อเข้าอุปกรณ์ใช้สายตรงนะครับแต่ถ้าสวิตช์ต่อเข้าสวิตช์เอาสวิตช์สักตัวหนึ่ง นะครับ ถ้าเราใช้ automatic นะครับตรงนี้ทีว่ามันจะใช้สาย นะครับใส่ cross เห็นไหมครับทีนี้ผมขอตัดการตัดสายตัดข้างบนนี้ กด cancel ก่อนเพราะถ้ากด delete บางทีมันผิดพลาดนะครับ ผมใช้กด cancel นะ ใช้สาย cross นี่นะครับ นี่สายคอนโซลนะครับสายตรงสาย cross ต่อสาย cross นะครับโอเค นี่สอนการวาดนะสอนการวาดโอเค นะครับการวาดแบบ อันนี้ automatic ได้ทีนี้ ผมจะเอา Wi-Fi สักตัวหนึ่ง Wi-Fi อยู่แถวที่2นะครับ เอางวดนี้ครับ เอาเป็น WRT 300N มาต่อ WRT 300N เนี่ยถ้ากดไปเนี่ยกดดูหน้า Physical นะครับกดแรกดูหน้า Physical ขยายนะ อันนี้พอร์ต WAN พอร์ต Ethernet นะครับถ้าเราต่อ Automatic นะครับเนี่ยมันจะเป็นการต่อที่พอร์ต สังเกตเมื่อกี้เราบอกไปว่า ถ้าเราไม่ได้เซตไว้นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันไม่โชว์ interface ผมโชว์ interface เหมือนเดิม Option Preference นะครับคลิกนะครับ Always Show Port Label นะครับเห็นไหมจะให้ดูว่า ถ้าเราต่อขยายดูหนึ่ง นะครับ ถ้าเราต่อนี่ครับเราต่อ automatic เนี่ยมันจะต่อ0/0ซึ่ง0/0เนี่ย จะเป็นพอร์ต WAN พอร์ตนี้พอร์ต WAN มันต้องต่อ4พอร์ตนี้นะครับเพราะนั้นผมลบทิ้งเหมือนเดิม กด escape นะ เอามาอีกทีหนึ่งให้ดูว่าระหว่างสวิตช์กับ access point ใช้สายตรงนะ นะครับใช้ตรงนะใช้ตรง นะครับ ไปดูว่ามีให้เลือกพอร์ตใช่ไหมครับ มีพอร์ตอินเทอร์เน็ต E1 E2 ใช่ไหมครับ ต่อ E1 นะครับย่อ นี่คือการต่อสาย Physical Layer นะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่เป็น Wi-Fi ตัว End device เป็น Wi-Fi เนี่ยให้ขยับมา นี้นะครับ มันจะเป็นตรงนี้ครับแท็บเล็ตกับสมาร์ทโฟน ตอนนี้ยังไม่มีพวก Security นะครับ แต่ถ้าอยากเอาโน้ตบุ๊ก พวกนี้ไม่มี Wi-Fi ให้มาตรงนับนะครับ 1 2 3 4 5 ตรงรูปโฟลเดอร์จะมี PC ตรงโฟลเดอร์นะครับ จะมี PC และ แล็ปท็อป PC นะครับที่เป็น Wi-Fi นี่คือสอนการใช้ Physical Layer ก่อนการใช้นะครับ ทีนี้การเข้าไป config การเข้าไป config นะครับ ก็จะมี เราสามารถต่อผ่านคอนโซล ถ้าเป็นของจริงเนี่ยต้องเอา PC มาต่อสายคอนโซล สายคอนโซลเข้าไป เนี่ย RS 232นี่คือคอนโซล เข้าช่องคอนโซล นะครับ อันนี้วิธีที่ 1 ก็กดเข้าไปนะครับ ไปที่ Desktop Terminal นะครับนี่ครับ 9,600 นะครับ8 none 1 none กดโอเค นี่คือเข้า config นะครับ อันนี้วิธีหนึ่งนะ อีกวิธีหนึ่งคือเราสามารถเข้าตรงๆได้เลยนะครับ ไปที่ CLI ได้เหมือนกัน เห็นว่าฟอนต์ตัวเล็กมาก เพราะนั้นให้ไปปรับฟอนต์ Option Preference ไปตรงนี้ครับ ฟอนต์ ผมปรับสัก 18 เลยนะ ใหญ่ๆหน่อย นะครับ แต่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะปรับเท่าๆกันก็ได้ apply นะครับก็โอเค นะครับกดเข้าไปใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยก็ no เราก็สามารถใช้ฝึกใช้ command Cisco ได้เลยนะครับ ก็สามารถศึกษาการ config Cisco เบื้องต้น ในวิดีโอใน YouTube ผมได้นะครับ เมื่อกี้คือโหมด command line switch ก็เหมือนกันก็กดเข้าไปได้เลย CLI นะครับ นี่นะครับ เราไม่ต้องไปผ่านคอนโซลก็ได้ อันนี้คอนโซลก็ต้องเข้า terminal อย่างนี้ นะครับถึงจะเข้าได้ นะครับ อันนี้เสมือนจริง ถ้าเป็นของจริงก็โปรแกรม PuTTY ใช้ PuTTY เข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้โหมดกราฟิก โหมดกราฟิกนะครับกดเข้าไปที่ GUI นะครับ GUI นะครับ ไป Disable DHCP ก็ได้ทุกอย่าง set manual เอา อันนี้สอนเบื้องต้นนะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ ก็สามารถเซตที่ Desktop IP config set IP ได้เลย นะครับ PC ก็เหมือนกัน นะครับเซตได้เลยนะครับ โอเค วันนี้แนะนำการใช้ CISCO Packet Tracer ของผมเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ 8.2.2 นะครับ โอเค ก็ศึกษาการ config ต่างๆ วิชา Network ในวิดีโอของผมใน YouTube ได้ต่อนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ